ไม่ต้องมีแว่นหรืออุปกรณ์เสริมใดๆ เพียงลูกตาเปล่าๆ ก็สามารถเห็นภาพ สาม มิติแบบไร้กรอบหรือทะลุจอได้เลย วันนี้พบกับ Lenovo ThinkVision ยี่สิบเจ็ด ทรี ดี จอมอนิเตอร์ที่ออกแบบเพื่อการทำงานด้าน ทรี ดี โดยเฉพาะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ติดตามดวงตาผู้ใช้แบบเรียลไทม์ พร้อมด้วยสเปคจอกราฟิกระดับมืออาชีพ ให้ความเที่ยงตรงสีที่แม่นยำ ช่วยแสดงผล สาม มิติแบบทะลุจอได้อย่างสมจริง บนความละเอียด โฟร์ เค Panel ไอ พี เอส คมชัดสูงในขนาดเต็มตาที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว เริ่มจากตัวขาตั้ง สามารถปรับยกปรับมุมเอียง และหมุนไปมา สมกับที่เป็นจอมอนิเตอร์ระดับ high-end ส่วนปุ่มการตั้งค่าตัวจอก็มาเป็นจอยสติ๊กตามพิมพ์นิยม ขอบด้านข้างซ้ายมือก็มาพร้อมขาแขวนหูฟังที่ซ่อนอย่างแนบเนียน ทั้งนี้ตัวจอสามารถเชื่อมต่อได้ด้วยสาย ยู เอส บี-C เพียงเส้นเดียว สะดวกสุดๆ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วก็จัดการติดตั้งซอฟต์แวร์ ทรี ดี Explorer ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมการแสดงผล ทรี ดี ของตัวจอเลยก็ว่าได้ โดยส่วนนี้เองคือตัวช่วยทำให้จอสามารถทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์สร้างงานสามมิติอื่นๆได้ เช่น ทรี ดี เอส Max หรือจะลองใช้งานไฟล์ ทรี ดี ตัวอย่างเพื่อทดสอบตัวจอก่อนว่าระบบซอฟต์แวร์ ทรี ดี ทำงานได้อย่างถูกต้อง เช่น ลองดูโมเดลรถแข่ง เอฟ วัน หากคนนอกเห็นก็จะเห็นเป็นภาพโมเดลลางๆ แต่หากเป็นผู้ใช้ตัวจริงเห็นก็จะเห็นเป็นภาพโมเดลที่ลอยออกจากหน้าจอชัดเจนเลย หากมีไฟล์วิดีโอที่ถูกแปลงเป็น Side by Side ก็สามารถนำมาแปลงเป็นมุมมอง ทรี ดี ผ่านตัวจอได้ และนอกจากดูหนังแบบสามมิติแล้ว ก็ยังสามารถเล่นเกม สาม มิติได้เช่นกัน โดยมองเห็นความชัดลึกเห็นมิติการแสดงผลที่มากกว่าเดิม เช่นเกม Rise of the Tomb Raider ที่มีโหมด Stereo Stereoscope ทรี ดี เปลี่ยนการแสดงผลเป็น Side by Side จากนั้นก็กดปุ่มลัด Alternate บวก Q เพื่อเปิดใช้งานมุมมอง ทรี ดี แบบทะลุจอได้ในที่สุดสำหรับตัวจอ Lenovo ThinkVision ยี่สิบเจ็ด ทรี ดี ตัวนี้นะครับ เปิดราคางามๆที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อาจดูแพง แต่ถ้าใครเอาไปใช้ทำงานหาเงินจริงๆ ยังไงก็คุ้มแน่นอนในอนาคต